เอาพี่อ๋องพามันไป
พามพาม
<laughs> สามตัวเลย
พาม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 เอาหนูหินเนี่ย
อยู่ข้างนี้แหละ
โอ้เราจะไปไหนกันดี มีเพื่อนเป็นหมา นี่ก็มีเพื่อนหมาหมา
โอ้โห
สวัสดีฮะวันนี้เราก็จะพาหมาไปข้างหน้านะครับ วันนี้เรามีสหายเป็นหมานะหมาหน้าหันนะนี่คือลูกของมันนะครับสามตัวนี้ โอ้นายอยากกินน้ำแข็งใสเด้อนายขึ้นรถก็พอแล้ว
อีหนูหินคือสะเงียมเจียมตัวแท้ โอ้ย พี่อ๋องหนูหินจะตก
เฮ้ยมันลงมันเหยียบตรงนี้ก่อนโน่ ไปเลยเร็วออกน้ำมันเร็วๆเขาจะไป